ก็คือไม่ได้เป็นการผ่าตัดใหญ่ สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับ ทิ้งรอยแผลเป็นน้อยมาก จะได้เส้นผมที่มีลักษณะเป็นธรรมชาติเรียงตัวสวยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Med Master Clinic ค่ะ คลินิกที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกผมณตอนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ เห็นเขาบอกว่าเคสเยอะรีวิวแน่น จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกท่านจะต้องผ่านจุดคัดกรองของทางคลินิกนะคะ ด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ลงทะเบียนพร้อมทั้งใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้าใช้บริการทุกครั้งนะคะ ทุกคนคะแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับคุณหมอเราสามารถศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการปลูกผมถาวรในรูปแบบของ FUE จะเป็นยังไงก็สามารถสแกน QR code กันก่อนได้ เอาเป็นว่าตอนนี้กิฟขออนุญาตศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ FUE กันก่อนนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะวันนี้อยากกิฟมีคำถามที่อยากจะมาถามคุณหมอเพราะว่าบังเอิญมากๆที่เข้าไปดูรีวิวใน Facebook Fanpage ของคลินิกนะคะ มีรีวิวเยอะมากๆเกี่ยวกับเคสปลูกผมแบบถาวรมันคืออะไรและยังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็ช่วงเนี้ยก็จะมีลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นผมเนี่ยเข้ามาสอบถามติดต่อทางเพจมาเยอะมากครับเกี่ยวกับเรื่องการรักษาในเรื่องของหนังศีรษะล้านหนังศีรษะบางเนี่ยครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังๆมานี้ก็ต้องบอกเลยว่าปัญหาในเรื่องของเส้นผมเนี่ยเป็นปัญหาที่แบบ หนักอกหนักใจกับลูกค้าหลายๆคนโดยเฉพาะเพศชายเนี่ยครับทำให้ขาดความมั่นใจเพราะหัวเขาจะแบบเถิกล้านไปเนี่ยครับ
ค่ะ ในระหว่างที่คุณหมอพูดนี่ขออนุญาตแอบจับผมไปด้วยได้ไหมคะ <laughs> รู้สึกว่าปัญหานี้ก็ผู้หญิงก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาปรึกษาหมอจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายซะส่วนใหญ่
จะเป็นเพศชายมากกว่าครับเพราะด้วยเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยครับที่ส่งผลกับปัญหาทางด้านผมกับเพศชายมากกว่าหนักกว่าในของเพศหญิงครับ
ค่ะถึงว่ารีวิวเยอะขนาดนี้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วก็เคสรีวิวที่ออกไปก็คือยืนยันว่าเห็นผลจริงครับผมขึ้นจริงดกจริงครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้มีลูกค้าติดต่อสอบถามมาทางเพจเราเยอะครับ
อย่างนี้นี่เองนะคะ คุณหมอคะแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาปรึกษามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมหรือว่าเรื่องผมเนี่ยด้านใดบ้างแบบไหนบ้างคะ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของหนังศีรษะล้านครับหนังศีรษะบางครับหนังอย่างผู้ชายก็จะเป็นหนังศีรษะเถิกลึกเข้าไปเนี่ยครับใช่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเข้าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นสามกลุ่มนี้ที่เข้ามาปรึกษาขอทำการรักษาครับ
ค่ะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วย
ใช่ครับเพราะปัจจัยก็มีทั้งในเรื่องของกรรมพันธุ์ทั้งเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยครับ
ค่ะ อายุที่เยอะขึ้นปัญหาเส้นผมก็จะตามมา
ใช่ ใช่ครับก็ส่งผลเหมือนกันครับ
ค่ะ หลักๆปัญหาผมร่วงหัวล้านหัวเถิกผมบางส่วนใหญ่แล้วหลักๆเลยถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เรื่องของกรรมพันธุ์นี่มาอันดับหนึ่งเลยหรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ครับคือมันก็จะส่งผลทั้งคู่อะครับอย่างในเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยก็สามารถทำให้แบบเส้นผมของเรามีลักษณะเปราะบางลงได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมนเนาะยิ่งฮอร์โมนเพศชายเนี่ยครับก็สามารถทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมีขนาดเส้นเล็กลงแล้วก็หลุดร่วงไปในที่สุดเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วปัญหาเหล่านี้ผู้หญิงกับผู้ชายอย่างที่คุณหมอบอกว่าผู้ชายเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มีปัญหาเยอะกว่าผู้หญิงแล้วถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงอยากจะเข้ารับคำปรึกษาแล้วก็อยากจะปลูกผมแบบถาวรนี้ได้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ สามารถทำได้เช่นกันครับเพราะว่าลักษณะหนังศีรษะบางก็สามารถเกิดได้ในเพศหญิงได้เหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่
ค่ะ
ผู้หญิงที่มาขอทำการรักษานี่ส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกผมเพื่อปรับกรอบหน้าให้ดูชัดสวยมากขึ้นนี่มากกว่า
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะการปลูกผมถาวรแบบ FUE คืออะไรและมีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับการปลูกผม FUE นะครับหรือ Follicular Unit Extraction นะครับก็เป็นการปลูกผมที่ช่วงหลังเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ
โดยจะเป็นการใช้เครื่องมือเนี่ยในการเจาะย้ายเซลล์รากผมจากบริเวณด้านหลังเนี่ยหรือบริเวณที่มีเส้นผมหนาเนี่ยมา
อืม ค่ะ
ย้ายไปปลูกไว้ในตำแหน่งที่มีการขาดหายไปของเส้นผมครับ
ค่ะ
โดยข้อดีเนี่ยก็จะมีหลายข้อครับแต่ว่าหลักๆก็คือ1เนี่ยก็คือไม่ได้เป็นการผ่าตัดใหญ่ ก็คือเป็นแค่การใช้เครื่องมือเล็กๆในการเจาะรูบริเวณเซลล์รากผมไปนะครับก็
อื ม
จะทิ้งแผลไว้ประมาณสัก 0.8 ถึง 1 มิลลิเมตรเนี่ยครับเพื่อทำการย้ายเซลล์รากผม
ค่ะ
2 ก็คือสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับก็ข้อห้ามกับข้อปฏิบัติตัวก็อาจจะมีเพิ่มเติมเล็กน้อยหลังจากการทำหัตถการไปครับส่วนข้อ3เนี่ยก็คือทิ้งรอยแผลเป็นน้อยมาก
ค่ะ อืม
คือแทบจะมีเป็นแค่แผลเล็กๆแบบจุดเล็กๆประมาณ 0.8 ถึง 1 มิลเนี่ยครับอยู่ตามบริเวณหลังหนังศีรษะ
ค่ะ
ซึ่งก็สามารถใช้ผมในการปกปิดได้อยู่แล้วเนี่ยครับแทบจะมองไม่เห็นเลยแล้วก็ข้อ4เนี่ยวิธีปลูกผมเนี่ยจะได้เส้นผมที่มีลักษณะเป็นธรรมชาติเรียงตัวสวยครับ
อื มค่ะมาถึงในเรื่องของราคากันบ้างกิฟเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะทราบนะคะมีค่าใช้จ่ายมากน้อยยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับเรื่องราคานะครับก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะปัญหาของเส้นผมของลูกค้าที่เข้ามาทำการรักษาครับอย่างบางคนหัวเถิกเยอะก็อาจจะต้องใช้จำนวนกราฟที่เยอะขึ้นราคาก็จะแพงกว่าคนที่ใช้กราฟน้อยอยู่แล้วเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ด้วยตัวของหัตถการเองที่ต้องใช้แพทย์เฉพาะทางแล้วก็ความชำนาญสูงเนี่ยครับ
ค่ะ อือฮึ
ทำให้ราคาก็อาจจะ มีแพงบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่า ก็ยืนยันได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้มาในระยะยาวเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอฝากอะไรสำหรับหลากหลายท่านที่สนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกผมถาวรหรือเทคนิค FUE ค่ะ
ครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเส้นผมนะครับก็สามารถ
ค่ะ
เข้ามาปรึกษาได้โดยอาจจะสอบถามเข้ามาทางแฟนเพจหรือว่า walk in มาที่คลินิกมาปรึกษาสอบถามกับทางแพทย์ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับก็การปลูกผม FUE เนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับไม่เจ็บแล้วก็ไม่ใช่เป็นการผ่าตัดใหญ่อะไรครับ ก็ราคาที่ลูกค้าจ่ายมาก็รับรองทางคลินิกรับรองได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านก็คงจะได้ทราบถึงการปลูกผมถาวรด้วยเทคนิค FUE กันแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามารับคำปรึกษาได้ที่ Med Master Clinic แห่งนี้ค่ะที่ศูนย์การค้าพรอมเมดาเชียงใหม่ตึก B ชั้น 2 หรือใครนะคะที่อยากจะเข้าไปดูรีวิวผ่าน Facebook Fanpage ของทางคลินิกพร้อมกับรับสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษจากทางด้านของคลินิกก็ได้นะคะ